การใช้
เขาควายเอ้ย
รองทรงใช้เบอร์
ทำไม มีให้เห็นเขาควายด้า
0.5 บวกกับเบอร์ 1นะครับ นี่ใช้เบอร์ 1 กับเบอร์ 0.5 เป็นฝ่ายตัดครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดู ว่า 1การตัดรองทรงสูงใช้ 0.5 ตัดเราจะใช้แบบนี้ครับไถขึ้นไปปื๊ด อย่างนี้นะครับให้สูงขึ้นไปนิดนึง ให้สูงขึ้นไปนิดนึง นี่เบอร์ 0.1 ครับตัดด้านข้างซ้ายก่อนอันนี้ ดูวิธีตัดอย่างละเอียดเลยนะครับ ปึ๊บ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 นี่อย่างนี้เราจะให้มันสวยเราก็ต้องทำอย่างนี้ส่วนวิธีตัดนั้น เราจะใช้หวี รองนำไปกับปัตเตอร์เลียน แล้วขึ้นไประหว่างคิ้วกับเนื้อริมใบหูนิดหน่อย แค่นั้นเองครับแล้วก็ลองทำดูนี่ ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้เรามาดูฝั่งขวาครับ ดูฝั่งขวา ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน เราใช้เบอร์ 0.1 เป็นตัวตัดปึ๊บนี่ครับ 0.1 ปืด ปืดมาระหว่างคิ้วกับหน้าผากให้อยู่ในแนวละประมาณ 2-3 เซน แล้วเราก็ใช้เบอร์ 0.1 เป็นตัวผืนขึ้นอย่างนี้ เพื่อไม่ให้มุมหน้าผากเราเนี่ย เป็นขอบดำให้มีขาวนวลดำกลมกลืนโดยการใช้หวีสร้างแบบเฉียง 45 องศาตัดกับ หางคิ้วนิดหน่อย นี่ครับ
ต้องดูลมดูฝนไหมครับ
ต้องแล้วแต่สถานการณ์ของแขก ท่านผู้มารับชมหันหน้ามาดูผมหน่อยครับ นั่นมีคนมากำกับการแสดงอยู่คนหนึ่งครับกำลังแต่งตัวอยู่ด้านหลัง นั่นอย่างนั้นนะครับนั่นดูนะครับ เขามาเชียร์กองเชียร์เขาว่าจะตัดผมรองทรงนี่สวยไม่สวยเราก็รู้ละทีนี้เรามาดูด้านข้างหลังครับ ดูข้างหลังใบหูเนี่ยอย่างนี้ ดูนะฮะข้างหลังใบหูนี่เอา ระหว่างรองทรงกลางเนี่ยกึ่งกลางใบหูติ่งหูนี่เราก็ตัดอย่างนี้ครับ ใช้ 0.1 เป็นตัวปื๊ดแล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนนี่จะรองรับกับหวีแล้วก็ไถขึ้นไถขึ้นอย่างนี้นะ ส่วนเอาสูงเอาต่ำผมก็เคยบอกไว้แล้วแต่ไอ้ปัตเตอร์เลียนที่ผมใช้นี่คือ 0.1 ครับ 0.1 ถึง 0.5 แล้วแต่เราจะปรับตามความต้องการตรงนี้นะครับ นี่ครับเข้าทรงแล้วด้านหลังนี่มาดูด้านหลังตรงกลางหูนี่ครับก้มลงนิดนึงถ่ายใกล้ๆอย่างนี้นะครับดูปื๊ด ปื๊ดในแนวของเขาคือกึ่งกลางเนี่ยอย่างนี้ เราก็ดูแต่ใบหูเนี่ยเป็นแบบถ้าเราไถขึ้นไปสูงเนี่ยมันจะสูงไป ด้านหลังก็เช่นเดียวกันดูนะฮะ ให้แนวนี้อยู่ในแนวเดียวกันถ้าดำๆอย่างนี้เราก็เลื่อนไล่ให้มันอยู่ในแนวเดียวกันให้ได้ ปึ๊บนี่ครับถ้าเข้าใจอย่างนี้เราจะตัดผมเป็นทุกคนเลยครับ อันนี้เป็นพ.ศ.
4 64ผมถ่ายคลิปนี้เพื่อที่จะให้ชาวเน็ตที่เคารพทุกท่านเนี่ยผมต้องขออวยพรปีใหม่ให้ด้วยนะครับว่าโชคดีปีใหม่ถ้าได้ดูคลิปของอาจารย์อ้อนแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
Happy New Year ครับผม
ชัดเจนเลยครับนี่ Happy New Year ขอให้มีความสุขและอย่าเจ็บอย่าจนนึกเงินให้ได้เงินนึกทองให้ได้ทองนึกได้แฟนสาวก็อยู่นะครับนี่อยู่ทางหน้าผมนี่ครับมองดูหน้าได้เลยครับสวยจริงๆคนนี้ครับสวยในเน็ตครับ
เน็ตไอดอลครับผม
เน็ตไอดอลครับนี่แหละครับคือตัดรองทรงเปิดข้างหลังรองทรงปิดครับพอเลย